วันนี้หมอเอกจะพาทุกท่านมาชมทับหลังที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในประเทศไทยนะครับ ทับหลังชิ้นนี้นะครับตั้งอยู่ที่ปราสาทสังข์ศิลป์ชัย หรือว่าปราสาทบ้านจารตำบลจารอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะครับปราสาทจะมีคูน้ำล้อมรอบ ตั้งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ เนินโบราณสถานมีความสูงใหญ่มากเลยครับทุกคน แล้ววันที่หมอเอกไปนะครับโอ้โหหญ้าเขียวขจีสวยงามมากๆนะครับ เวลาเดินก็ต้องหลบหญ้าเจ้าชู้สักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับเนินโบราณสถานสูงมากจะเห็นเศษอิฐกระจัดกระจาย เต็มไปหมดเลยครับทุกคน และนี่คือทับหลังที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในประเทศนะครับ เพราะว่าเป็นทับหลังที่เป็นทั้งทับหลังประดับและทับหลังจริงในตัวเดียวกันเลยนะครับ เป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณศิลปะแบบเกาะแกนะครับทุกคนพุทธศตวรรษที่ 15 ใหญ่และหนามากจริง ๆ นะครับ เพราะทับหลังประดับโดยทั่วไปจะนิยมทำเป็นแผ่นบางนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้รับน้ำหนักจริงนั่นเอง แต่ชิ้นนี้นะครับเป็นทั้งทับหลังจริงด้วย แล้วก็ทับหลังประดับด้วย ก็คือ 2 in 1 ไปเลยนะครับ แล้วเสากรอบประตูที่เหลืออยู่มีความใหญ่โตโอ่อ่ามากเลยนะครับ องค์ปราสาทที่เห็นอยู่ก็มีความใหญ่มากเลยครับทุกคน หลังนี้ถ้าสมบูรณ์เนี่ยหมอเอกคิดว่าคงมีความสูง แล้วก็ใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะ บอกเลยว่าหลังนี้ต้องห้ามพลาดนะครับ ใครที่ชื่นชอบปราสาทหินต้องมาให้ได้เลยครับผม